สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง brain function กันนะคะสำหรับ brain นี่มีหลาย lobe เนาะเรามาดู lobe แรกนะคะ frontal lobe จะคิดจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ think การคิดนะคะ การ plan วางแผน problem solving นะคะ การแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็การควบคุมอารมณ์พฤติกรรม แล้วก็บุคลิกภาพด้วยนะคะหลักจำของเจนนะคะสำหรับเจนเจนคิดว่า front คือหน้าใช่ไหมคะเจนคิดถึงเด็กที่นั่งหน้าห้อง คือเด็กที่เรียนเก่ง คิดวางแผนแก้ปัญหา แล้วก็ควบคุมอารมณ์พฤติกรรม และบุคลิกภาพเลิศ แล้วก็จำเป็นอย่างนั้นเนาะ front คือเด็กเด็กเรียน เด็กเก่ง เด็กแก้ปัญหา ประมาณนั้น ต่อไป parietal นะคะเจนคิดถึง pirate คือเอ่อ pirate คือโจรสลัดใช่ไหม คนที่เขาจะเป็น pirate ได้เนี่ย ต้องมีการรับรู้ประสาทสัมผัสต้องดีเนาะต้องรับรู้ถึงอุณหภูมิ ความรู้สึกเจ็บปวด การสั่นสะเทือน เนี่ย แล้วก็เก่งเรื่องคำนวณด้วยนะคะ เขาถึงจะทำการแบบว่าเอ่อควบคุมเรือได้เนาะ ก็ parietal ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ perception math spelling แล้วก็ logic ก็คือเป็นการรับรู้ประสาทสัมผัสต่างๆ อุณหภูมิ การสั่นสะเทือน หรือความรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมเอ่อแล้วก็เรื่องการคำนวณด้วย math นะคะ แล้วก็ spelling กับ logic ก็เรื่องของการอ่านการเขียน แล้วก็แล้วก็การแบบคำนวณแบบว่าอะไรประมาณนั้น เนาะ ต่อไปเอ่อ temporal lobe temporal lobe ก็จะเป็นของเรื่อง memory understanding language and hearing นะคะ ก็จำเป็นว่า temporal temple temple คือวัดเนาะ วัดเนี่ย อย่างเช่นวัดอรุณ หรือว่าวัดที่แบบดัง ๆ ของไทยก็จะมีชาวต่างชาติเยอะใช่ไหมชาวต่างชาติเนี่ย การที่เราจะไปเจอชาวต่างชาติที่ temple ได้เนี่ย เราต้องได้ภาษา ความจำเราต้องดีนะคะ ใครเรียกเราจะต้องได้ยิน อ่า ก็จะเป็นเรื่องของภาษาความจำแล้วก็การได้ยินนะคะ ต่อไปเอ่อด้านหลังนี้ occipital หรือว่าเรื่องของ vision นะ การมองเห็น ก็จำไปว่า O O occipital คือ O ที่เป็นกลมๆ เหมือนลูกตา ลูกกระตานะคะ ก็คือการมองเห็นการรับรู้ภาพ สีรูปทรงแล้วก็ตำแหน่งการเคลื่อนไหวต่างๆ ประมาณนี้เนาะต่อไป cerebellum นะคะ ก็เรื่องของ coordination balance แล้วก็ movement เนาะ ก็ให้จำว่า cerebellum Ceregency อันนี้ทุกคนให้อภัยกันนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการจำ เราจะใช้เทคนิคการจำอะไรก็ได้ที่ทำให้เราแบบว่า เออจำได้ มันต้องใช้เรื่องราว อันนี้คือมีงานวิจัยเนาะว่า ในการที่เราจะจำได้เราต้องแบบ relate กับมัน แล้วก็หรือว่ามีการสร้างเรื่องราวให้เราได้จำได้ มันจะทำให้เราจำได้ดีขึ้นจำได้นานด้วยนะคะ cerebellum นะคะ ก็จำเป็น C Regency อ่ะดื่มเหล้าก็ต้องเมาเซ ใช่ไหมคะ ก็พวกนี้ก็จะเป็นของเรื่องของการแบบ balance ใช่ไหม เออ แล้วก็การ movement ก็เหมือนที่เวลาเรากินแอลกอฮอล์ไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำให้เราแบบว่ารู้สึกอืมโซเซอะไรอย่างเงี้ย นั่นนะคะ นั่นแหละ ต่อไปอันสุดท้าย medulla นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการควบคุม heart rate นะคะ blood pressure แล้วก็ reflex reflex ต่างๆนะคะ อย่างเช่นการกลืนแล้วก็การอาเจียน การอ้วก vomiting เนาะ อืม ก็จำเป็นว่าอ่า medulla คือเม็ดนะ เม็ดมันคือมันอยู่ในข้างไส้ในร่างกายใช่ไหม มันอยู่ในไส้ในผลไม้อะไรเงี้ย เม็ด มันคือใจกลางศูนย์กลางควบคุม ก็ควบคุมอะไร ควบคุม heart rate ควบคุม บี พี ควบคุมการหายใจนะคะ ประมาณนี้ แถมให้นะ aphasia syndrome นะคะ มันก็คือตรงนี้เลย Broca area Broca area ก็จะเป็นเรื่องของ expressive language เนาะ ก็คือถ้ามีปัญหา aphasia syndrome เนี่ย จะมีความผิดปกติเกี่ยวกับการพูดและก็การเขียน แล้วก็มีความลำบากในการเลือกคำ แต่ว่าเขาพูดได้นะคะ พูดได้เป็นประโยคสั้นๆ แต่ว่าจะมีการจำกัดของการพูด แล้วก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะคะ คนพวกนี้เขาอาจจะต้องเขาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดหน่อยนะ เพราะว่าต้องใช้ความพยายามในการพูด เวลาให้การพยาบาลก็ควรที่จะรับฟังอย่างตั้งใจแล้วก็ให้เวลากับเขานะคะ Broca area จะอยู่ตรงประมาณนี้นะคะ ส่วน Wernicke's area นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ percept เอ่อ perceptive เนาะ language เมื่อกี้ expressive คือการแบบแสดงออกมา การแบบพูดออกมา แต่ว่า perceptive คือการรับ การรับรู้ ก็จะมีปัญหาในการเข้าใจนะคะ เข้าใจการพูดแล้วก็การเขียนเนาะ อาจจะแบบว่าพูดได้แต่พูดไม่มีความหมาย อืม ก็การให้พยาบาลก็ควรที่จะเอ่อให้การถามตอบเป็นอะไรที่ง่ายๆ เช่นคำว่าใช่หรือไม่นะคะ ส่วน aphasia syndrome นะคะ ก็คือการสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวแล้วก็การทำงานเนาะ ก็คือต้องการที่จะทำแค่ไหน ต้องการที่จะหวีผม ต้องการที่จะแบบว่าทาลิปสติกแค่ไหนก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่า เออนั่นแหละค่ะ มีปัญหาในการทำกิจวัตรประจำวัน อืม ประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจสรุปของแจนนะคะ ก็เอ่อกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แจนสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ดีมากๆ น้องนักศึกษานะคะ ก็สามารถเรียนได้นะคะ แถมคุณยังสามารถต่อยอดไปสอบ NCLEX ได้ด้วย คุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะ ราคาหลักร้อยเท่านั้น